สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น สำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Sticker Store
ジャンプスタジオおすすめ。も口メタルヒーロー。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการสารบัญเมทัลฮีโร่กันอีกแล้วนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลย
ครับ
เป็น ดี เอ็กซ์ สวยที่สุด ดีที่สุด ไซส์ใหญ่สุดของ
อืม
Solbrain นะครับ
ครับ
มีสองตัวเลย
อืม
มี Solbrain กับ Nightfire
นี่
นะครับ งงไหม Nightfire มันจากไหน
งง
<laughs> งง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังด้วย อ่ะมาถึงตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ Action Figure Solbrain แล้ว ออกมาทั้งหมด สอง ตัวที่เป็นพระเอกนะ มี Solbraver แล้วก็ Nightfire
อืม
อ่า เดี๋ยวเราดูทีละตัว
คือปกติถ้าไม่ได้ใส่ชุดเกราะเนี่ยก็คือจะเป็น Solbrain แต่พอใส่นี้ก็คือกลายเป็น Solbraver เลย
จริงๆ Solbrain มันชื่อหน่วยปฏิบัติการแหละ
อ๋อ
อืม ด้านหน้านะครับ ก็จะมี artwork ของอาวุธทั้งหมดมาให้ดู นะมีปืนมีดาบมีกุญแจมือมีปืนติดตูด
อ๋อ
มีปืนยิงแล้วก็นี่หน้าอกเปิดได้ตรงนี้เขาเปิดขึ้นมาเพื่อเป็นเรดาร์ตรวจสอบเห็นว่ามีสายแพรมีอะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยเขามี Scouter เป็นของตัวเองด้วยเหรอ
เห็นไหม มีสายแพรด้วยนะ
อ่า
ดูจริงจังไหมมีแปะสติกเกอร์
จริงจริง
Danger มีอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาเขียนว่า free pose คือ pose ได้อิสระซึ่งอิสระไม่จริง
ก็ได้ตามเงื่อนไขของของข้อต่ออะไรอย่างนี้แหละ
เออโอ้โหอย่างเหมือนสเกลก็ดี สวยเหมือนเดิมนะครับในกล่องเขาจะบอกว่าคุณขาดตัวไหน <laughs> ตัวนี้ผมเบิ้ลมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูกันได้แล้วก็เขาก็จะบอกวิธีการเล่นว่าอ่ะคุณเอาอันนี้ขึ้นมานะดาบเป็นแบบนี้แบบนี้ปืนตรงนี้ในสมัยก่อนเนี่ยราคาอยู่ตรงนี้ราคาจะอยู่แถวแถวบาร์โค้ด ราคาจะอยู่ด้านท้ายคือ
อ๋อ
สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน
เออเอาจริงๆเขาจัดเรียงดีเหมือนกันนะคืออย่างน้อยอ่ะพนักงานที่สแกนบาร์โค้ดอ่ะก็จะได้เช็คได้ด้วยว่าอ๋อราคาประมาณนี้โดยทั้งโดยที่ไม่ต้องพลิกไปพลิกมาเยอะ
อืม อืม ใช่ในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่พี่เล่นของเล่นช่วงประมาณมต้นเนี่ยมต้นมปลายมีคุณลุงคนหนึ่งอยู่ๆก็เดินมาสอนดูวิธีการดูบาร์โค้ดเว้ย
ครับ
เหรอ
เออพี่ก็อ๋อขอบคุณครับแล้วก็ถ้าผลิตในไทยอ่ะมันจะลงท้ายด้วยสามตัวเลขนี้พี่จำไม่ได้นะแต่ต้องเห็นก่อน
อืม
เดี๋ยวมันจะมีของ Made in Thailand ด้วยที่ผลิตในประเทศไทยแล้วไปส่งขายที่ญี่ปุ่นซีรีส์โซนเบนนั่นแหละ
ครับ ซีรีส์โซนเบนด้วย
เออเดี๋ยวเอาให้ดู
อืม
อ่าอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยยังผลิตในประเทศญี่ปุ่นอยู่บาร์โค้ดผมยังไม่คุ้น
ครับ
อ่า อ้าว ครบเลยเพราะว่าบางอันนะผมเด็ดเอาไปใช้อยู่อยากดูอันไม่สมบูรณ์ไหม
คืออะไร
ผมเบิ้ลตัวนี้อีกอย่างละสอง
<laughs>
สองเลยเหรอ
<laughs> เออเดี๋ยวเอามาให้ดู
เออเอาเอาเอามาเทียบเอามาเทียบเอามาเทียบอ่ะ
เออเออ มาดูกันเดี๋ยวเรารีวิวตัวเปล่าๆกันก่อนนะขอถอดอาวุธก่อน ตัวนี้ใหม่ในแพ็ค
ครับ
มือหนึ่งเลยอันนี้สั่งคนในเว็บบิดมาจากญี่ปุ่นอันนี้ซื้อในเว็บเหมือนกันในเพจไทยนี่แหละอืมจะสังเกตว่ามันจะมีรอย damage ขูดขีดขูดขีดตามอายุขัยของมันแต่อันเนี้ยกิบกิบ
ครับ อันนี้คือที่บอกว่าบ่านี่ชอบหาย
ใช่ บ่าเนี่ยมือสองเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะเช็คได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะหลุดที่เป็นสายอากาศ นี่ สีดำๆเนี่ยที่หลุดเพราะอะไรหนึ่งเลยนะใส่ยากสอง
อืม
มันบอบบางมาก
อืม
ไม่หลุดก็หักมือหนึ่งใส่ครั้งแรกใส่ไม่เป็นก็หักใส่ผิดด้านก็หัก
อืม
เออไอเนี่ยหายแน่นอนถ้าคุณซื้อมือสองบาบางคนที่จะซื้อมือสองเนี่ยจะหายข้างนึงมั่งหายสองข้างบ้างหน้าอกที่แกะได้เนี่ยบางคนก็หายแล้วก็ที่หายบ่อยๆคือสติกเกอร์ตรงเท้าโซเบนมันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือสติกเกอร์มันจะเป็นรูปครึ่งวงกลม
โอ
แปะอยู่ที่เท้า
้
อืม
มันจะหายเด็กบางคนน่ะซื้อมาแปะสติกเกอร์ไม่เป็นมันเลยหายไปเอาตัวไม่ครบออกไปก่อนนะไปแล้วนะ
<laughs>
มาดูตัวครบกันนะครับ จุดขยับอ้าได้สุดๆเลย นี่
นี่เลยนะ free pose
free pose
อืม
บ่าขยับได้ หัวบิดได้ detail ดูด้านข้าง สวยงาม โครเมียมแวววาว แต่เบาเพราะว่าพลาสติกล้วนเลย
อืม
อ๋อ
นะ เบามากๆ คือตอนแรกอะคิดในหัวว่ามันหนัก แต่พอได้จับของจริงแล้วมันเบา ท่อเธอทำออกมาได้ดี เก็บ detail ทุกอย่างดีมาก
ครับ
นะครับ ตรงหัวเข่างอได้ประมาณนี้ เท้างอได้ประมาณนี้
อืม
อืม แต่ได้ใหญ่ แล้วก็ทีเด็ดของมันคือ ตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันจะมีเอ่อร่องนิดนึง
ครับ
ให้คุณเอานิ้วก้อยเล็กๆของคุณเนี่ยงัดมันขึ้นมา
อุ้ย
แล้วก็ดึงมาข้างหน้าหนึ่งจังหวะ แจ๊ะ แล้วก็งัดขึ้นมา นี่
โอ้โห
ตรงนี้จะเป็นที่ที่โซเบรนเอาไว้ส่องเรดาร์
อืม
เอาไว้ดูเอาไว้อะไรอย่างงี้ นี่นี่เดี๋ยวผมนี่นี่นี่ท่านี้ท่านี้
แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า
นั่นสินะ ระเบิดอยู่ตรงนี้นี่เอง อะไรประมาณนี้
เอ้ยแต่ทำไมนี่คือรุ่น top สุดแล้วเหรอ
ใช่
ไม่มีสวยกว่านี้แล้ว
ไม่มีแล้ว
อย่างของวินสเปกเตอร์ยังมีของเมกาเฮาส์ของบันไดเออแต่เนี้ยคือไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
คือไอเอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
สเอฟมันเพิ่งมาผลิตเมื่อไม่สักกี่ปีที่ที่ผ่านมาเนาะ
เออสองพันสิบหก มั้งเอส
เออ
เอฟ เอฟ อะ หรือ สองพันสิบแปด ประมาณเนี้ย
ใช่แต่นี่มันสามสิบปีที่แล้วไง
เออ ทำไมถึงไม่รี
พี่เดาเอาว่านะ ทางบันไดอ่ะ เขาเห็นไอ้พวกนี้เป็นของตายเบส ถ้าเขาผลิตออกมาเป็น limited ตัวนี้นะ เอส เอฟ เอฟ limited ก็ขายได้อยู่ดี
อืม
เขาสู้ไปปั่นตัวใหม่ๆ ขายก่อน แล้วของตายเก็บไว้ขายที่หลังก็ได้
อืม
ถ้าเราไม่ตายก็ยังมีคนซื้ออยู่ดี
อ๋อก็เหมือนกับว่าทำลายวินสเปกเตอร์ออกมาก่อนถ้าคิดว่าขายดีก็อ่ะเดี๋ยวมีต่อต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
แล้วดีไหม
ดี
เออ
ตัวแรกขายดี ตัวสองที่เป็น Water Bicycle และแพ็กเกจที่เป็น option เสริมอ่ะ ก็ขายเป็น limited แพงขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
อืม
ก็หมด
ก็ขายได้นี่
ก็ขายได้นี่
ก็
รอ
อันนี้ อันนี้บอกบันไดไว้ก่อนนะ ถ้าบันไดเห็นนะครับ หรือผ่านเข้ามาแล้ว หรือแปลไทยได้นะ ผลิตออกมาทีเป็นชุดผ้าก็ได้ สิบตัวกูก็ซื้อ
ก็รอตอนหุ้นบันไดแบบย่อตัวแบบว่ากำไรน้อยอ่ะเดี๋ยวเขาก็ควักท่าไม้ตายมาอีกอ่ะ
เออ เออ แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย คุณเห็นตรงนี้ไหม ที่มันปูดๆเป็นเหลี่ยมๆขึ้นมาเนี่ย
อ่า
อืม
ในเรื่องเนี่ย เขาหยิบตาตำรวจออกมาจากตรงนี้
อ๋อเหรออันนี้คือกระเป๋ากระเป๋าตาตำรวจ
เออ ตาตำรวจ มันจะเหน็บอยู่ที่แขน แล้วก็มาดูในส่วนของอาวุธ อาวุธนะครับ จะมีดาบกลาง
โหใหญ่เท่าหัวถึงขาเลยอะ
ใช่ ดาบกลางมาจากปืนอันนี้ ปืนสามเหลี่ยมอันนี้ ปืนกลางได้เปล่า อ่ะ ปืนกลางได้ด้วย ลืมไปแล้วด้วยนะเนี่ย มันจะมีรุ่นที่กลางได้กับรุ่นที่กลางไม่ได้ ออกมาให้สองอัน อืม จะสังเกตว่าญี่ปุ่นน่ะ เขาจะกลัวเรื่องความแหลมคมมากดาบจะไม่แหลมนะ
ครับ
หัวมนมากเลย
อืม
อืม ถ้าใครอยากได้เหมือนๆก็ไปนั่งเหลากัน อันนี้ก็เป็นปืนนะครับ อันนี้ชื่อว่าไปทอร์นาโดนะ เหมือนในหนังเลยแหละ แต่มันไม่ลงสีอะไรมาให้เลย มีแค่สติกเกอร์หน่อยน้อยมาให้เราสองแผ่น แล้วก็ปืนยังมีลูกเล่นเหมือนในภาพยนตร์นะครับคือสามารถพับปืนสามเหลี่ยมมาวางไว้ตรงนี้
เฮ้ย
เพื่อเพิ่มพลังงานของไปทอร์นาโดได้ มันจะยิงแรงขึ้น
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวในเทปต่อๆไปเนี่ย เราจะได้เห็นปืนนี้กัน และปืนเนี้ยผมมีอยู่สองกระบอก
ถูก
ของ Solbraver อันหนึ่งของ Nightfire อันหนึ่ง เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญมาซ่อม แล้วไม่รู้ซ่อมได้หรือเปล่า
<laughs>
เดี๋ยวรอดูกันในอนาคต ยังไม่หมด ยังมีอันนี้อีก อันนี้จะเป็นปืนที่เขาเอาไว้ยิงสลิงนะ
อืม
เออ แต่มันเอาไอ้นี่ขึ้นไม่ได้ ตรงเนี้ยมันจะต้องงัดโบ๊ะขึ้นมาในเรื่องนะ เขาเอาไว้ห้อยโหน
ครับ
หรือเอาไว้ยิงต่างๆนานา ยิงคนให้ช็อต ยิงคนให้อยู่เฉยๆ ยิงน้ำแข็ง ยิงอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นปืนที่เน้นการจับกุมมากกว่าทำลายล้างอะไรอย่างนี้
ใช่ อย่างปืนอันเนี้ย ไอหัวเนี้ย การยิงเข้ายิงออกของมันนะ มันจะมีหลายโหมด มียิงเข้าชักเข้าชักออกเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงสองอันไม่เท่ากัน หรือขยับพร้อมกันก็มี
ครับ
การชักข้างล่างเนี่ยมันเหมือนลูกซองแช็กแช็ก คือการเปลี่ยนโหมด มันจะมีทั้งยิงน้ำแข็ง
อืม
ยิงเป็นเจลดับไฟ ยิงเป็นเลเซอร์ ยิงเป็นระเบิด ก็แล้วแต่จังหวะที่เขาจะใช้ อ้อ มีอีกอันหนึ่ง วันนี้ยังอยู่ในถุงอยู่เลยนะเนี่ย อันนี้เป็นกุญแจมือครับ
อันนี้
กุญแจมือจะอยู่ในรูปลักษณ์ของการพับนะ แต่อันนี้พับไม่ได้ มันจะพับครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยัดไว้หลังตาตำรวจอีกทีหนึ่ง อ่าตามท้องเรื่อง
อืม
ซึ่งไม่ได้ลงสีมาให้เลยสักชิ้น
คิดในแง่ดีเขาอาจจะปลูกฝังให้เด็กที่แบบว่าเฮ้ยมันลงสีเทามาให้เนี่ยแล้วเราอยากได้เหมือนเหมือนไปลงสีเองดีกว่า
มาลงสีเองใช่ไหม <laughs>
โอ้โห
เออ
อ่ะ อันนี้เพิ่งเจอ
ค่ะ
คู่มือครับผม คู่มือแทบไม่ได้ต่างจากยูตากะเลยนะ ก็ชุยๆเหมือนกัน <laughs> ก็เขาจะบอกว่าสติกเกอร์ติดตรงไหนนะ มีติดตรงนี้ ติดตรงนี้ แล้วก็นี่สติกเกอร์ตรงนี้ตรงนี้จะหาย ถ้าใครซื้อมือสองหายแน่นอน นี่สติกเกอร์ติดตรงนี้ วิธีดึง งัดออกและงัดขึ้น อ่า
อ๋อ
ไอท่อข้างหลังนี่
เออมันใส่ยังไงเนี่ย
อ่า เดี๋ยวใส่ให้ดู
เฮ้ย
เอาดีๆนะ
ผมใส่ผิดด้วยเนี่ย
เอ้ยอ้าว
จริงๆก้านเนี้ยจะต้องอยู่ข้างบน
เอออ่ะ
อ่า ผมใส่ให้ดูเลย มันจะมาเป็นแผงแบบนี้
เป็นแผง
นี่
อ๋อตัด
มันจะเป็นแผงยาวๆอย่างนี้
อ่าเป็น part ตัดก่อน
เนี่ย เออ เขาให้เอาด้านยาวอันเนี้ยใส่ก่อน แล้วก็มานี้ ตอนแรกผมใส่แบบนี้ ใส่ผิดนะจ๊ะ ต้องเป็นท่ออันนี้ แล้วก็ยัดไปข้างหลัง นี่
แค่นี้
อ๋อ
เออ แล้วมันบางมากเบ็ด
ไม่แปลกใจเลยอะว่าทำไมมันหายแล้วก็มันหักคือตัวข้อต่อมันก็ไม่ได้แบบว่าแน่นหนาอะไรขนาดนั้นนะ
อืม ใช่
ไอ้บ่านี่มันจะหลุดหลายรอบแล้วนะ
เออ
<laughs> ไม่แปลกใจนะทำไมมันหายไปตามกาลเวลา
อ่ะ เรียบร้อย
อืม
บ่านี่มันเป็นระบบแก๊ปแก๊ปเนี่ย นี่ดึงให้ดู
อืม
นี่ เป็นแก๊ปแก๊ปอย่างนี้
ไหนลองเอาเข้าสิ
แล้วก็เอาเข้าอย่างนี้
อ๋อ
นี่ อืม ต่อมา Nightfire ตัวนี้มีเรื่องเล่า
ทำไมคะ
ในวัยเด็กของผมเนี่ยผมมีตัวนี้
เฮ้ย
คุณแม่ซื้อให้
รวยมากค่ะ
ที่ลพบุรีชื่อว่าร้านเซ้งเฮงขายแปดร้อยจำได้เลยแม่ให้เลือกระหว่างไดโนเสาร์เดินได้ที่เป็นยางของ Jurassic Park มั้งกับไอเนี่ยผมเลือกไอ้นี่มามีมีเลือก Solbrain ตัวน้ำเงินด้วยนะแต่ตอนนั้นผมชอบ Winspector แล้วอันนี้คือภาคสองไงผมเลยเอาตัวนี้มาแล้วได้มาด้วยความแบบดีใจมากๆผมใส่ตรงนี้ไม่เป็นเว้ย แล้วเข้าใจว่ามันเหมือนกันดั้มอ่ะที่ต้องตัดเกรดอ่ะเออผมตัดเกรดนี้หักหมดเลย
อืม อ้าว
แล้วยัดไม่ถึง
เออ
เออพังเลยมาถึงพังเลยเออแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดปั่นจักรยานเนี่ยเหน็บใส่กระเป๋าไปเลย
อืม
โอ
เฮ้ย
คือ้ถ้าเป็น Toy Story มึงคือวูดดี้ของกูเลยเนี่ย
วูดดี้ <laughs> วูดดี้
มึงคือวูดดี้ของกูเลยตัวนี้รักกว่า Solbrain อีกนะปัจจุบันมันจะเป็นซาก ซากของ <laughs> มือสองอันนี้ผมก็เบิ้ลมา <laughs> ซากมือสองจะเป็นอย่างนี้ครับ คือ มันจะไม่มีบ่าเหมือนกันแล้วก็จะไม่มีท่อหายใจจะเห็นว่ามันจะมีรอยกาลเวลามามากมายถ้าคุณเห็นดำๆอย่างเงี้ยคุณอย่าคิดว่ามันเป็นของเก่าแล้วเขาดูแลดีไม่ใช่นะเราใช้น้ำยาเคลือบพลาสติกชนิดใหม่ แจ้งไว้เลยตรงนี้เรากำลังผลิตนะครับกำลังวิจัยกันอยู่เรากำลังทำน้ำยาชนิดหนึ่งที่เอามาเคลือบงานพลาสติกเคลือบงานเรซินแล้วงานเก่าๆของคุณจะแวววาวแบบนี้อดใจรอนะจ๊ะเคลือบโครเมียมก็ได้
อ่าอันนี้คือเราทดลองกับตัวที่รักด้วย
อ่า <laughs> ใช่เราทดลองกับของเราก่อน
ให้ให้มันรู้ไปเลยว่าถ้าไม่ดีก็ของรักแล้วก็พินาศไปด้วย
เออคุณดูคุณดูความเงางามดู ดูดูดู
<laughs> โอ้โห
นี่อันนี้อยู่ในกระบะใครก็ไม่รู้มาหลายสิบปีนะเงาได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วอ่าอันนี้คือตัวไม่ครบนะอ่ามาดูตัวครบกันนี่เห็นไหมนี่นี่ราคาเยน สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน
โอ
อ่าเช็คกันนี่
้
สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน
โอ
อ่า
้
หรือไม่แน่ลุงคนนั้นน่ะที่มาสอนพี่ดูอ่ะมันอาจจะคือพี่ย้อนเวลากลับไปก็ได้นะเว้ย
ไม่แน่ไม่แน่ Back to the Future
แต่ทำไมย้อนได้ปุ๊บมึงไม่สอนดีกว่านี้วะให้มึงซื้อเก็บเยอะๆอ่ะ
ไม่พี่อาจจะจำได้แค่นั้นก็ได้ตอนที่พี่โตไปแล้วอะ
ตายแล้ว
ถ้าย้อนไปอ่ะโจโตอ่ะควรบอกว่าอย่าตัดอันนี้
<laughs> อ่ะ อ่ะมันทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมเลยคือง่ายๆนะบันไดเราย้อนตั้งแต่ยุคนั้นแล้วเปลี่ยนแค่หัว
ครับ เพียงแค่หัวเออ
กับสีบล็อกเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมอ่ะมาเทียบกันให้ดูจะๆเลยสักครู่
อืม
อ่ะแล้วจริงๆในเรื่องมันชุดมันเหมือนกันไหม
เหมือนกันแต่พอเปลี่ยนสีแล้วมันดูแตกต่างคิดเหมือนพี่ไหมเปลี่ยนแค่หัวกับสี
เออ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยผมเคยเห็นเห็นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดิน วางขายอยู่ตอนที่ผมเพิ่งเข้ากรุงเทพใหม่ๆช่วงมสองมสามเนี่ยขายเจ็ดร้อย
อืม
แต่ตอนนั้นเจ็ดร้อยก็แพงอยู่สุดท้ายนะมันอยู่อย่างนั้นอ่ะอยู่ที่ร้านนั้นอ่ะอยู่จนถึงผมอยู่ประมาณปีสอง
อืม โอ้โห
ปีสองผมก็ไปซื้อแต่ราคาเจ็ดร้อยในสมัยนั้นนะแล้วร้านเขาก็ย้ายไปเลยเจ๊งเลย
โอ้ อ่า
อืมร้านเขาเก่าแก่มากอยู่ชั้นใต้ดินแล้วชั้นใต้ดินตอนนั้นมันเกิดการ renovate เกิดขึ้น
ใช่ใช่
อืม
ร้านเล็กร้านน้อยไปหมดเลยร้านนี้เช่นกันก็ไปด้วยก็ประมาณนี้
ข้างในกล่องก็เหมือนกันมีอาวุธมีอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกันมีอาวุธเหมือนกันหมด
ต่างกันแค่หัวกับสี
บันได เปลี่ยนแค่หัว
ขอดูแพ็คดิแพ็คมันจะเหมือนกันไหม
คล้าย
เหมือนขายอะไรล่ะ
ก็เปลี่ยนไงเปลี่ยนตรงนี้ <laughs> เปลี่ยนตรงนี้
เฮ้ยมันแค่เปลี่ยนสี
เออ
ใช่แล้วก็เปลี่ยน
เนี่ย
ใช่
สี
อืม
การจัดวางเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้โห
เท่จังวะ
เออ
เอ้ยแต่ artwork ข้างหลังเปลี่ยน
คล้ายๆหมดเลย
อืมบันไดยุคเก่ายังเป็นเด็กสองคนนี้อยู่นะเด็กกับแมว
ราคาเท่ากันไหม
ราคาเท่ากันครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน
โอ้โห
ด้านตูดนะครับ
เหมือนกัน
ด้านหัว
ด้านบน เหมือนกัน โดยรวมนะครับใครมีตัวนี้ก็ควรมีตัวนี้ใครมีตัวนี้ก็ควรมีตัวนี้มันต้องอยู่ด้วยกันจ้ะ
รุ่นพี่รุ่นน้อง
ใช่
แล้วก็ซื้ออะไรนะไปอะไรนะ
ไปทอร์นาโด
สองอัน
สองอัน <laughs> นี่แม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย จบกันไปแล้วนะครับกับ ดี เอ็กซ์ ที่เป็น Action Figure ตัวใหญ่ที่สุดในซีรีส์ของ Solbrain
อืม
เป็นไงบ้าง
ดี แต่ก็นั่นแหละ ก็คือเรียกว่าข้อเสียหรือเปล่า ต้องเรียกว่าข้อควรระวังนั่นแหละ
อืม
คือ part มันก็หลุดหายได้ง่าย
ใช่ สามสิบ กว่าปีแล้วหลุดรอดมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
เออ ถือว่าดีแล้วนะครับ
เออ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาหน่อย ผมอยากรู้ว่าเด็กๆใครมีแบบผมบ้าง ไอ้สายข้างหลังเนี่ยน่าจะปลิวหายกันตอนเด็กๆกันเยอะ
เออผมอยากรู้ first impression ของทุกคนที่ได้มาเนี่ย
เออ
แล้วแบบตัดแล้วต่อไอ้สายตรงเนี้ย
เออ
อยู่ไหม
รอดไหม
รอดไหม
ใครอยู่รอดจนถึงทุกวันเนี้ย
อ่า
แปลว่าเป็นเด็กฉลาดเว้ย
เออ เด็กนี่แม่งฉลาดจริง
<laughs>
หนึ่งฉลาด ฉลาดในการใช้เครื่องมือ สองคือฉลาดในการดูคู่มือด้วยนะครับ
เออ
ถ้าเป็นผมอะ หาย
<laughs>
ไม่หายก็หักอะน่าจะบิดออกมาจากแผง เพราะไม่มีเครื่องมือตัด
เออ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วย กด Subscribe ด้วยนะ ใน Facebook และ YouTube ของ JAB Studio นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีครับ